การจัดการเรียนการสอนทางไกล เรื่อง มาตราตัวสะกดไม่ตรงมาตราแม่กน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ครูผู้สอนนางสาวลัดดาวัลย์สิงคเน โรงเรียนวัดผาสุกมณีจักร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต 2
สวัสดีค่ะเด็กๆ ขอต้อนรับเด็กๆนะคะ เข้าสู่ห้องเรียนครูอิ๋วสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูอิ๋วจะมาสอนเด็กๆในเรื่อง มาตราตัวสะกดไม่ตรงมาตรา แต่เอ๊ะคุณครูอิ๋วอยากให้เด็กๆมาช่วยกันเดานะคะ ว่าวันนี้คุณครูอิ๋วจะมาสอนมาตราตัวสะกดแม่อะไรเอ่ยตอกติ๊กตอกติ๊กตอกถูกต้องค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูอิ๋วจะมาสอนเด็กๆในเรื่อง มาตราตัวสะกดแม่กน เด็กๆ อยากจะทราบหลักการหรือยังคะ ว่ามาตราตัวสะกดแม่กนมีลักษณะเป็นอย่างไร คุณครูอิ๋วเชื่อว่าเด็กๆ อยากจะทราบกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆ อยากทราบหลักการมาตราตัวสะกดแม่กนตามคุณครูอิ๋วมาเลยค่ะ เด็กๆ คะ มาตราตัวสะกดแม่กน คือมาตราที่ออกเสียงนอเป็นเสียงสะกดนะคะ ประกอบด้วยพยัญชนะ นอหนู นอเนน ยอหญิง รอเรือ ลอลิง และลอจุฬาค่ะ
พยัญชนะมาตราตัวสะกดแม่กน ได้แก่ นอหนู นอเณร ยอหญิง รอเรือ ลอลิง ลอจุฬา
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ มาตราตัวสะกดแม่กนไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ เด็กๆ คะ วันนี้คุณครูอิ๋วมีคำมาตราตัวสะกดแม่กนมาให้เด็กๆ ได้ฝึกอ่านไปพร้อมกับคุณครูอิ๋วนะคะ เด็กๆ อยากที่จะไปฝึกอ่านกับคุณครูอิ๋วแล้วหรือยัง ถ้าเด็กๆ อยากที่จะไปฝึกอ่านกันแล้ว เราไปอ่านมาตราตัวสะกดแม่กนกันค่ะ
ฝึกอ่านคำ แม่กน นิทาน อ่านว่า นอ อิ นิ ทอ อานอทาน นิทาน นอน อ่านว่า นอ อ นอ นอน กิน อ่านว่า กอ อิ นอ กิน กระท้อน อ่านว่า กอ รอ อะ กระ ทอ อนอ ทอน ไม้โทท้อน กระท้อน โกน อ่านว่า กอ โอ นอ โกน โบราณ อ่านว่า บอ โอ โบ รอ อานอ ราน โบราณ บริเวณ อ่านว่า บอ อบอ รอ อิ ริ วอ เอ นอ เวน บริเวณ บุญคุณ อ่านว่า บอ อุ นอ บุญ คอ อุ นอ คุณ บุญคุณ กุญแจ อ่านว่า กอ อุ นอ กุล จอ แอ แจ กุญแจ การบ้าน อ่านว่า กอ อานอ การ บอ อานอบาน ไม้โทบ้าน การบ้าน อาการ อ่านว่า อ อา อา กอ อานอ การ อาการ ทหาร อ่านว่า ทออะทะ หออานอหาร ทหาร ลำธาร อ่านว่า ลออำลำ ทออานอทาน ลำธาร พยาบาลอ่านว่า พออะพะ ยออายา บออานอบาน พยาบาล ฉันเพลอ่านว่า ฉออะนอฉัน พอเอนอเพลฉันเพลคนพาลอ่านว่า คอโอนอคน พออานอพาน คนพาล ปลาวาฬอ่านว่า ปอลออาปลา วออานอวาน ปลาวาฬ
จบไปแล้วนะคะเด็กๆ กับการฝึกอ่านคำมาตราตัวสะกดแม่กน และหลักการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับมาตราตัวสะกดแม่กน เด็กๆ อย่าลืมไปฝึกอ่านคำในวันนี้นะคะ เด็กๆ คะ ก่อนที่จะจากกันไป คุณครูอิ๋วมีการบ้านฝากเด็กๆ ให้ทำท้ายคาบด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูอิ๋วขอลาไปก่อน พบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ